สวัสดีครับ วันนี้บ่าวยอดจะพามาทำปลาหมึกตัวยัดไข่นะครับ เป็นหมึกดำ ทั้งบอกวิธีปั่นปลาหมึกดำให้เด้งสวย หนวดยักษ์กับหมึกดำนี่ปั่นไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้ปลาหมึกดำออกจากช่องฟรีซมานะครับ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เวลาเรามาแช่น้ำแข็ง พอมาแช่น้ำแข็งนี่น้ำมันจะเย็นมากเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำแข็ง เนี่ยครับ มันจะเหี่ยวๆครับ เหี่ยวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ เราสามารถปั่นรวมกันได้เลยนะครับ ปลาหมึกดำวันนี้จะมาปั่นแล้วก็จะเสียบไข่นะครับ ยัดไข่ เป็นปลาหมึกตัวไข่นะครับ ที่เราไปขายไม้ 70-80 บาทนะครับ อยู่ในนี้ก็ 8 กิโลนะครับ อยู่ในกะละมังสีดำเนี่ยครับ ปลาหมึกดำ 6 กิโล แล้วก็หนวด 2 กิโลนะครับ บ่าวยอดจะปั่นรวมกันเลยนะครับ นี่ก็ใส่เกลือนะครับ เกลือเม็ดขาวตามท้องตลาดนะครับ ถุงละ 40 บาท เนี่ยครับ ใส่ 2 ถ้วย ถ้า 10 กิโลหรือ 12 กิโลนี่ใส่เป็น 3 ถ้วยนะครับ น้ำนี่ต้องเย็นนะครับ อันนี้ทำกันแบบง่ายๆนะครับ ทำขายวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เราไม่ต้องไปใช้เครื่องซักผ้าก็ได้ครับ อันนี้ผมนี่ทำกันสองคนกับแฟน จะทำกันอย่างนี้เลยครับ ปั่นปลาหมึกดำเสร็จก็จะปั่นคอหมึกเปรูต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราปั่นไปสักพักหนึ่ง ปลาหมึกนี่จะเด้งนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ปลาหมึกมันจะมีผิวสวยกับไม่สวยนะครับ ถ้าตัวไหนผิวสวยนะครับ ดูผิวนะครับ เนี่ยครับ สีน้ำตาลอ่อนๆ ผิวสวยเนี่ย เราจะเอาไปเป็นทำตัวยัดไข่นะครับ ลดต้นทุนลงมา ถ้าเป็นหมึกอาเจนเนี่ย จะไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับ แค่เราปั่นแล้วก็เอาไส้เอาพุงออกก็ยัดได้เลย สีสวยครับ หมึกอาเจนแต่แพงครับ โลหนึ่ง 140 50 60 บาท อันนี้ก็ราคาต้นทุนก็ไซส์ดำ หมึกดำนี่ก็ไซส์ 300 500 นะครับ ตัวนี้อยู่กิโล 80 บาทครับผม สวยครับ เราต้องเลือกตัวผิวสวยๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นหนวด ปั่นรวมกันมา ก็จะเด้งอย่างนี้เลยนะครับ ปลาหมึกดำนะครับ ถ้าตัวไหนผิวสวยเราต้องเอามายัดไข่ ถ้าตัวไหนผิวไม่สวยนี่เราเอาไปซอยครับ ซอยหั่นเป็นไม้ละ 10 บาท แบบบ่าวยอดเสียบตามคลิปที่แล้วที่ดูมานะครับ เพราะว่ามันจะลดต้นทุนลงมามาก เวลาเราขายตัวหนึ่ง 80 90 บาท อย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยอยู่ 70 บาทถึง 80 บาทนะครับ ถ้ายัดไข่ไปแล้ว มันจะลดต้นทุนลงมามากเลยนะครับ จากหมึกอาเจนนะครับ หมึกอาเจนถ้าสวยๆหน่อยไซส์ 200 300 ก็อยู่โล 160 บาทนะครับ ถ้าตัวเนี้ย 2 โลนี่ซื้อหมึกอาเจนได้ 1 โลเลยนะครับ เนี่ยครับ ไซส์นี้ 60 บาทครับ ไซส์นี้ พอเราล้าง น้ำเสร็จนะครับ เราก็มาคัดตัวออกไปนะครับ ที่เราปั่นรวมกันเยอะๆนะครับ ส่วนหนวดบ่าวยอดก็เอาออกไปอีกกะละมังหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ จะมาแยกตัวนะครับ คัดตัวสวยๆ ตัวผิวสวยๆนะครับ ถ้าเราเอามาจากห้องเย็นเนี่ย ตัวผิวสวยๆนี่จะเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดที่เขาปั่นมาแล้วอ่ะ หนังจะถลอกครับ แต่ถ้าผิวถลอกเนี่ย ถ้าเราไปลอกหนังมันออก มันจะเป็นหนังสีขาวๆนะครับ ถ้าไม่สดมันจะออกเป็นสีอมชมพู ถ้าสดจริงมันจะออกใสนะครับ ใสขาวเด้งอย่างเงี้ยครับ นี่คือสดจริงครับเนี่ย นี่ผิวสวยนะครับเนี่ย ถ้าตัวผิวสวยอย่างเงี้ย วันนี้จะเอามายัดไข่ ให้ดูนะครับ เนี่ยครับไซส์70-80ได้เลยนะครับเนี่ย ถ้ายัดไข่ ไข่ที่ยัดก็จะเป็น ไข่อาเจนนะครับ ก้อนหนึ่ง1 กิโลก็อยู่175 บาทนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จคัดเสร็จเราก็มา ควักไส้ควักพุงออกนะครับ อย่าให้คอมันขาดนะครับ ถ้าคอขาดเนี่ยจะไม่สวยครับ เวลา เราไปเสียบไม้นะครับ ไม้ก็ใช้เป็นไม้เบอร์ 12นะครับ อันนี้ครับเราก็หักคอออก เราก็ล้วงขี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงกระดูกสันหลังมันครับ กระดูกใสๆนะครับออก แล้วก็ใช้ช้อนยาวนะครับ ล้วงไปลึกๆข้างในครับ ตรงปีกมันแล้วก็เอาไส้เอาพุงออกมาครับ อย่างนี้จะสะอาดมากเลยนะครับ เพราะว่าปลาหมึกดำเนี่ย ขี้จะเยอะกว่าปลาหมึกอาเจนนะครับ ปลาหมึกอาเจนนี่จะทำง่ายกว่า ผิวจะสวย ขี้ก็ไม่เยอะทำง่ายครับ แต่หมึกดำนี่ทำยากแต่ต้นทุนต่ำครับ แต่ขายก็ราคาสูสีกับหมึกอาเจนเลยนะครับ ถ้าตัวในผิวสวยๆนะ แล้วเนื้อ ก็แบบหวานไม่แพ้กันเลยนะครับ ถ้าได้ปลาหมึกสดๆเนี่ยครับ อยู่ในกะละมัง สีเขียวเนี่ยนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยบ่าวยอดจะคัดออกมานะครับ จะทำเป็นตัวยัดไข่ ส่วนตัวผิวถลอกนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ อันนั้นจะเป็นซอยนะครับ ซอยหั่นเป็นไม้ละ10 บาท ตัวเนี้ยที่บ่าวยอดจับขึ้นมาเงี้ย ครับในไซส์80 บาทนะครับ ถ้ายัดไข่ เนี่ยครับ70-80ได้เลยนะครับ จะเนี้ยพอยัดไข่ไปนี่จะสวยมากเลยครับ ผิวสวย เนี่ยก็คือไม่ค่อยถลอกนะครับ หนวดก็เด้ง เนี่ยครับ พอเรา ควักไส้ควักพุงออกทำให้สะอาดนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างแบบล้างในพุงมันนะครับ ในพุงมันต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับค่อยไปยัดไข่ มันจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ให้ดูง่ายๆนะครับหมึกดำ ถ้าหมึกสดจริงนะครับมันจะออกตัวใสขาวนะครับหนวดหมึกจะเด้ง แต่ถ้าเป็นหมึกไม่สดเนี่ยมันจะออกเป็นสีออกสีชมพูช้ำๆนะครับ ปั่นยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับอย่างนั้นถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดเงี้ยบางทีเขาปั่นมาแล้วเขามาแช่น้ำแข็ง เราเอามาปั่นอีกทีนึงมันจะปั่นไม่ขึ้นนะครับปลาหมึกตัวปลาหมึกดำนี่จะเปลี่ยนสีเป็นสีออก อมชมพูช้ำๆนะครับอันนั้นก็คือไม่สดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราออกซื้อมาจากห้องเย็นที่เขาแช่เป็นก้อนก้อนละ10 กิโลนะครับ เนี่ยครับเหมือนบ่าวยอดเอามาแล้วทีนี้มาละลายน้ำแข็งวางใส่น้ำนะครับแล้วก็ตักน้ำใส่ให้ละลาย เหมือนที่ตรงต้นคลิปนะครับน้ำมันจะเย็นแล้วทีนี้เราก็เทเกลือลงไป พอเรามาปั่นมันจะขึ้นไวมากเลยครับมันจะเด้งไวมากเลยถ้าสด แล้วมันจะออกเนื้อ เป็นเนื้อสีขาวๆใสๆนะครับ แล้วทีนี้ตรงหนวดมันก็จะฟูออก มันจะออกเป็นหนวดฟูๆขาวๆใสๆนะครับ แต่ถ้าลองทำดูแล้วจะรู้เองครับเพราะว่าปลาหมึกดำนี่ดูง่าย ถ้าทำกันอยู่ประจำนี่ถ้าเราไปซื้อเราจะรู้เลยว่า มันสดไม่สด ถ้าสดจริงอ่ะมันจะสวยใส ถ้าไม่สดมันจะออกตรงสีชมพูครับถ้าเราแช่น้ำนานเกินไป1 วัน 2 วันอย่างเงี้ยเนื้อมันจะยุ่ยทันทีเลยนะครับเวลาเราไปย่าง เนี่ยครับล้างเสร็จ บ่าวยอดก็จะเอามายัดอย่างนี้นะครับ เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับค่อยมายัดหรือบางคนถนัดก็ใส่ถุงมือได้นะครับ แต่ส่วนมากบ่าวยอดไม่ค่อยใส่ใส่ทีไรทะลุตลอดครับ เนี่ยครับแล้วก็ไข่อาเจนที่อยู่ใน ถาดสีชมพูนะครับ อันนี้ก็คือเราไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยให้สุกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราออกมาละลายน้ำแล้วก็ยัดเลยนะครับมันจะไม่สุกข้างใน เราต้องไปนึ่งก่อนนะครับทำให้ไข่ปลาหมึกนี้สุกก่อนแล้วเราค่อยมายัดแบบนี้เลยนะครับ ยัดเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ใช้ ไม้เสียบเป็นไม้เบอร์12นะครับ เสียบจากหางเนี่ยครับไปหัวครับผม เวลาเราไปวางเราก็ไปวางอย่างเงี้ยแหละครับนี้ตัวไซส์80 บาทครับบ่าวยอดขายแค่80ไซส์นี้นะครับ ถ้าวันไหนเราซื้อได้ตัวเล็กมาปนมาแล้วก็ขาย60 บาท ขั้นต่ำแล้วต้องขาย60 บาทนะครับสูงสุดก็ขายอยู่100ถ้าตัวสวยๆนะครับ ถ้าไซส์นี้บ่าวยอดจะขายอยู่ราคา80 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับเป็นไข่แท้ด้วย ไข่อาเจนแท้นะครับ บางคนลูกค้ามาถามไข่แท้หรือเปล่าผมบอกรับประกัน 100% เลยครับ นะครับเสียบแบบนี้นะครับ ไม้เบอร์12อันนี้บ่าวยอดทำอยู่8ตัวครับวันนี้เอาไปเสริมครับ ส่วนมากบ่าวยอดจะเป็นเน้นๆกับ คอหมึกเปรูกับ หนวดครับแล้วก็ปลาหมึกดำหั่นครับ แต่ตัวนี้เราต้องเอาไปเสริมครับเสริมให้มีครับเพราะบางคนเขามาซื้อตัวไข่ เราต้องมีครับ จะโกหกลูกค้าไม่ได้ว่าหมด มีทุกวันครับ วันละแปดตัว เก้าตัว 10 ตัวอย่างเงี้ยครับ ถ้าตัวสวยบ่าวยอดก็ทำ 10 ถ้าไม่สวยก็เจ็ดแปดตัวเนี่ยครับ ทำไปอย่างเงี้ยครับ ขายง่าย ปลาหมึกเด้งด้วยนะครับ สีสวยไม่แพ้หมึกอาเจนเลยนะครับ ตรงไข่ที่ถาดสีชมพูนั้น ซื้อมาก้อนหนึ่ง 1 กิโลนะครับ ได้เยอะนะครับ ถ้าเรายัดตัวเล็กอะได้เยอะ เนี่ยครับ ไม้ใหญ่นะครับ 80 บาท นะครับ ผิวสวย เวลาเราไปวางปุ๊บ เราก็ไปเอาไปอังไฟนะครับ อังไฟให้มันเด้ง แล้วก็ปาดท้องมัน เอาไปวางนี่สวยมากเลยครับ นี่นะครับ นี่เป็นวิธียัดไข่ปลาหมึกดำนะครับ ลองไปทำดูกันได้นะครับ อันนี้ต้นทุนต่ำครับ ถ้าใครมีต้นทุนหน่อยก็ใช้หมึกอาเจนก็ได้ครับ ทำง่าย แต่โลนึงแพงครับ 160 บาท 170 บาท แต่ปลาหมึกดำนี่โลละ 80 บาทครับ ไซส์ 300 500 เนี่ยครับ สวยๆ คลิปนี้ก็มีให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวยอดมีอะไรทำอีก เดี๋ยวบ่าวยอดจะลงให้ดูนะครับ หรืออยากดูอะไร เดี๋ยวบ่าวยอดจะหามาให้ดูครับ คลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ